เอาละครับ สวัสดีครับ พบผมเหมือนเดิม เปรม BorntoDev นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับบทเรียนเดิมนะครับ เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นจาก ศูนย์ถึงร้อย เลยนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าจากการลอง สอง part ที่แล้วเนี่ย สอง ตอนที่ผ่านมาเนี่ย เราก็พอจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเขียนโปรแกรมเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆก็จะเขียนก็เขียนขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ ต้องผ่านการฝึกฝนบ้างนะครับ ผ่านการเข้าใจบ้างว่า ลำดับการทำงานเป็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เราเรียนเนี่ยมักจะเป็นจากบนลงล่างใช่ไหม แต่การทำงานจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นครับผมที่ต้องเป็นจากบนลงล่างเสมอนะผมเคยน้องๆเนี่ยหรือว่าเราเนี่ยเคยใช้โปรแกรมบางโปรแกรมใช่ไหมครับที่ทำงานอย่างนึงอยู่ เสร็จแล้วเราจะไปทำงานอื่นต่อนะครับผมอย่างเช่นว่าเกมใช่ไหมครับในเกมเนี่ยตัวละครอาจจะวิ่งอยู่แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเราอาจจะให้มันกดยาไปได้เพื่อเพิ่มตัวเลือดนะครับผมตัวพลังของเรา หรือว่าสามารถให้มันเดินไปแล้วโจมตีไปได้ สามารถถ้าเกิดเป็นเกมยิงเนี่ยก็อาจจะวิ่งไปแล้วยิงไปอย่างนั้นได้ใช่ไหมครับซึ่งการทำงานเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะกระโดดไปกระโดดมานะผมซึ่งก็สามารถทำได้เช่นกัน หรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราเข้าเว็บไซต์เว็บไซต์นึงอยู่ใช่ไหมอยู่ๆเราเปิดโปรแกรมอีกโปรแกรมนึงขึ้นมาเพื่อแชทกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็เป็นการกระโดดขั้นตอนไปมาก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมโอเค ซึ่งแน่นอนวันนี้เนี่ยเราจะมา part แบบสบายๆชิลๆนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาลองเล่นเกมกันนะเราจะลองทดสอบทักษะการเขียนโปรแกรมของเราด้วยเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในโครงการ Hour of Code นะครับผมซึ่งจัดโดย code dot org นั่นเอง โดยปัจจุบันเนี่ย Minecraft เนี่ยถูก Microsoft นะครับผมซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัว Minecraft เนี่ยเกมตัวนี้เนี่ยเป็นเกมที่สร้างความคิดสร้างสรรค์ออกมานะครับผมเหมาะสำหรับเด็กเหมาะสำหรับผู้คนทุกวัยเลยนะผมถ้าเกิดว่าเรามีน้องๆหนูๆอยู่ในบ้านเนี่ยหรือว่าเราต้องการทดสอบเกี่ยวกับทักษะการเขียนโปรแกรมของตัวเองเนี่ยตัวเกม Minecraft นะครับสามารถ adapt นะผมความรู้นะครับผมเกี่ยวกับการพัฒนาโปรแกรมนะการเขียนโค้ดการเขียนโปรแกรมการแก้ไขปัญหานะผมเกี่ยวกับทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยได้ด้วยนะครับผมโอเคเราจะไม่ลองพูดกันเยอะนะครับเห็นไหมครับ age เนี่ยก็คืออายุเนี่ยเขารองรับตั้งแต่ หก ถึง หนึ่งร้อยหก ปีเลยนั่นเองนะผมเรียกว่าเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะผมแค่ตื่นมาแล้วก็สามารถคลิกเมาส์ได้เนี่ยผมคิดว่า tool ตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยเราในการอ่า improve skill ตัวของทักษะการเขียนโปรแกรมได้แน่นอนนะครับผมโอเคกด try now เลยครับแปลว่าลองตอนนี้เลยนะครับผมลองใช้งานเลยอ๋อลืมไปครับผมอ่าลืมให้ ยู อาร์ แอล นะครับผม ยู อาร์ แอล เนี่ยลิงก์เนี่ยก็คือ code dot org slash mc นะครับผมหรือว่า minecraft นั่นเองก็คือ slash mc นะครับผมโอเค code dot org นะครับ .org นะครับ mc นะครับผม โอเค กด try now เลย ถ้าเกิดว่าเราเคยเล่น Minecraft อยู่แล้วเนี่ย โอเค เราขอปิดตัว วิดีโอตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็เป็นวิดีโอ intro นะครับผม เกี่ยวกับว่าแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์นะครับผมตัว Minecraft เนี่ยสามารถประยุกต์ใช้งานได้ยังไงกับตัวการเขียนโปรแกรมนะครับผม อ่าโอเค เรากดปิดไปเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาเลือกตัวละครของเราเลยครับ ระหว่าง Steve กับ Alex นะครับผม เราก็เลือกเป็นตัว Steve แล้วกันนะครับผม กด select เลยนะครับ เขาก็บอกอตัว puzzle มานะครับผมบอกว่าเนี่ยให้ add นะครับผมตัวที่คำสั่งเดินไปข้างหน้าเนี่ยเพื่อที่จะไปถึงนะครับผมตัวแกะนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเห็นตัวคร่าวๆเนี่ยข้างๆซ้ายมือของเราเนี่ยสีดำๆตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นตัว Steve ใช่ไหมครับที่เราเลือกตัวละครตัวที่แล้วมาแล้วก็เราสามารถเดินไปหาแกะได้เลยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็น puzzle เป็น quest ย่อยๆนะครับผมโอเค เสร็จแล้วให้เราลองกด run ดูเลยครับผมเขาบอกว่าให้ hit ปุ่ม run นะผมเพื่อ try your program นะผมก็คือให้กดปุ่ม run เนี่ยเพื่อทดสอบโปรแกรมของเรานั่นเองนะครับกด run เลยนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ทำไมมันยังไม่เกิดอะไรขึ้นล่ะ สังเกตไหมครับเพราะว่าอะไรมุมขวาตรงนี้นะครับผมตรงบล็อกตรงนี้เนี่ยจะเอาไว้ทำงานตัวแอปพลิเคชันของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยขณะที่ run ก็ให้มันเดินไปข้างหน้าใช่ไหมครับขณะที่โปรแกรม run เนี่ยก็ให้มันเดินไปข้างหน้าเมื่อกี้เราไม่ได้กดนะครับโอเคเมื่อกดปุ่ม run เดินไปข้างหน้าใช่ไหมครับอันนี้คือโปรแกรมของเราจำได้ไหมเอ่ยโอเคเจอคริสต์มาสแล้วนะครับกด close ไปขณะที่ run ก็คือกดปุ่ม run เนี่ยโปรแกรมเนี่ยจะสั่งให้ตัว Steve ของเราเนี่ยเดินไปข้างหน้าลองกดใหม่อีกทีนะครับ run จบมาถึงง่ายๆเพราะว่าอะไรเราสั่งให้มัน move forward นะครับผมก็คือเดินไปข้างหน้าเนี่ยแค่รอบเดียวนั่นเองถามว่าทำไงให้เราถึงแกะได้ครับเราลองลากตัวนี้ลงมาวางนะถ้าเกิดว่าเราเคยเขียนโปรแกรมอย่างเช่นตัว อ่าที่ใช้พวกคล้ายๆกับ Lego นะครับผมอ่าตัวนี้มันจะคล้ายกับ Lego แล้วกันเนาะก็คือมันจะมีจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์คล้ายจิ๊กซอว์แล้วกันในการต่อเข้าไปบอกว่าเอตัวไหนที่สามารถต่อจากตัวเดิมได้บ้างนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นแค่นี้อยู่ใช่ไหมครับคือขณะที่ run ขณะที่กดวิ่งปุ๊บเนี่ยเราก็ให้มันเดินไปข้างหน้านะครับผมซึ่งเดินไปข้างหน้าเนี่ยมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมมันจะเดินแค่รอบเดียวชึบแล้วมันก็จบโปรแกรมไปนะครับซึ่งดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะทำให้มันไปถึงแกะได้ใช่ไหมดังนั้นเราลองใส่ไปอีกทีนึงดูแล้วกด reset ครับผมแล้วก็กด run ไปดู เห็นไหมครับโอเคตอนนี้สตีฟก็ไปอยู่ที่แกะได้แล้วนะครับผมไปถึงแกะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเราก็จบ quest quest หนึ่งไปซึ่งแน่นอนนะผมว่าการเล่น code dot org ตัวนี้เนี่ยที่เป็น Minecraft เนี่ยแน่นอนครับเราไม่ใช่เล่นอย่างเดียวพอจบปุ๊บเราจะได้ Certificate ด้วยอ่านั่นเองนะครับผมโอเค ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถปริ้นแล้วก็ไปแปะข้างฝาเพื่ออวดเพื่อนๆอวดพี่อวดน้องว่าเฮ้ยเราสามารถได้ cert จากตัว code dot org นะนะครับผมซึ่งโครงการนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยก็ Microsoft ก็อยู่เบื้องหลังด้วยเนาะซึ่งแน่นอนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการจัด training อย่างนี้เนี่ยที่บริษัท Microsoft ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในกิจกรรม Hour of Code นั่นเองโอเคต่อมาครับผมเขาบอกว่า ไม้เนี่ยนะครับผมมันเป็นสิ่งที่มันเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากๆเลย หลายๆอย่างเนี่ยสร้างจากมันนะครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยลองเดินไปที่ต้นไม้นะครับผมแล้วก็ทำลายนะผมบล็อกเนี่ยทำลายตัวบล็อกตัวอิฐบล็อกเนี่ยนะครับผมตัวบล็อกก็คือตัวกล่องๆมันเนี่ยแล้วก็สั่งให้มัน chop it นะครับผมซึ่ง chop เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าหั่นนั่นเองหั่นหรือว่าครับผมใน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 กรณีนี้มันเป็นประมาณนั้นนะครับผมก็คือการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราเคยเล่น Minecraft เนี่ยก็คือเราก็เดินไปที่ตัวต้นไม้ใช่ไหมแล้วก็เอาขวานเนี่ยเฉาะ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 มันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะได้อิฐบล็อกที่เป็นตัวไม้เนี่ยเอามาประกอบเป็นของอย่างอื่นได้อีกมากมายเลยใช่ไหมครับโอเคเสร็จแล้วก็กดโอเคกันครับคล้ายๆกับการ cast เกมเนาะในบทเรียนนี้ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เรามาถึงด่านสองแล้วใช่ไหมอีกไม่กี่ด่านเองนะครับผมซึ่งถ้าเรา finish ตัว out code เนี่ยหรือว่าทำงานพวกนี้เนี่ยเสร็จสิ้นตาม quest ที่มันให้มาหมดเนี่ยเราจะได้ cert ด้วยนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับน้องๆมัธยมปลายเนี่ย cert เนี่ยถือว่าสำคัญมากนะครับผมหรือว่ามต้นก็ได้นะครับซึ่ง cert เนี่ยสามารถยื่นมหาวิทยาลัยได้แน่นอนนะครับผมก็คือบอกว่าเอเราเนี่ยได้มีทักษะในการเขียนโปรแกรมนะเราสามารถเขียนโปรแกรมได้นะครับผมเราเคยมีการเรียนจากตัว code dot org นั่นเองโอเคทำไงครับนะขณะที่ run ตอนนี้ไม่มีคำสั่งเลยเลยใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่ากด run ไปปุ๊บเนี่ยจบใช่ไหมครับผมเพราะว่าไม่มีคำสั่งอะไรเลยนะครับผมแน่นอนว่าขณะ run ปุ๊บไม่ทำอะไรเลยก็จบโปรแกรมตรงนั้นเลยซึ่งจบโปรแกรมนั้นเลยเราก็จะแพ้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคทำไงครับเขาบอกว่าให้เดินไปที่ต้นไม้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ทำลายต้นไม้ทิ้งนะครับผมโอเคก็ลองเดินไปดูครับกี่ช่องก็ลองใส่มาดูแจ้หนึ่งช่องนะครับผมถ้าเกิดใส่หนึ่งช่องเนี่ยมันก็จะเดินหนึ่งทีนั่นเองแล้วมันก็จะจบโปรแกรมไปใช่ไหมครับผมคล้ายๆกับการเขียนโปรแกรมที่เราเคยทำกันนั่นแหละในตัวอ่า Raptor นั่นเองนะผมอ่าโอเคลืมชื่อนะครับผมโอเคอ่าเดินไปสองทีใช่ไหมครับผมอ่าลองแล้วก็เราก็จะพบนะครับผมว่าเรามีบล็อกตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาบล็อกตัวนี้เนี่ยชื่อว่า destroy block นั่นเองก็คือทำลายบล็อกอื่นๆนั่นเองนะผมซึ่งลองก็ลองใส่ไปดูกด reset แล้วผมแล้วก็กด run ดูชึบหน้าเราก็จะได้ไม้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคถามว่าเราอันนี้แล้วเราได้อะไรแน่นอนครับผมว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ทักษะในการแก้ไขปัญหาครับผมอย่างเช่นว่าเราเคยเห็นอ่าโจทย์โจทย์หนึ่งนะผมถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเคยเรียนวิชาคอมพิวเตอร์หรือว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเขาอาจจะให้มานะครับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ห้าคนมีน้ำหนักที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมที่ต้องการจะข้ามแพไปอีกฝั่งหนึ่งโดยที่มีเงื่อนไขอย่างเช่นว่าเด็กตัวเล็กเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอยู่กับผู้ใหญ่หนึ่งคนหรือว่าห้ามทิ้งสัตว์ที่มีพิษไว้กับเด็กคนเดียวหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งโจทย์พวกนี้เนี่ยก็เป็นการฝึกทักษะการแก้ไขปัญหานะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยจำเป็นนะครับผมที่ต้องใช้ทักษะนี้นะครับผมอ่ะโอเคเห็นไหมครับเรียบร้อยเราสามารถทำแก้ไขปัญหาเนี่ยจากเงื่อนไขที่มีให้นะผมอย่างเช่นว่าให้แค่เดินไปข้างหน้ากับแค่ทำลายต้นไม้เนี่ยแล้วเราสามารถทำภารกิจนั้นลุล่วงได้ไงคล้ายๆกับโปรแกรมคำนวณเกรดจำได้ไหมครับเอ่ยที่เราเคยทำไปอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่า เกรดเรามากกว่า แปดสิบ เอ้ยคะแนนเรามากกว่า แปดสิบ นะครับผม เราจะได้เกรดอะไรอ่าซึ่งแน่นอนว่าจะต้องได้เกรดสี่ใช่ไหมครับ กด continue นะครับผมเพื่อเริ่ม ต้นในด่านต่อไป ตอนนี้เราถึงด่านที่ สาม แล้วใช่ไหมครับผม โอเค ตอนนี้เนี่ยเราถึงด่านที่ สาม แล้วใช่ไหมครับผม ซึ่งแน่นอนว่าซ้ายมือเนี่ยมันมีแกะใช่ไหมครับผม แล้วก็คำศัพท์เนี่ยเราอาจจะแปลภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมีคำว่า sheep sheep เนี่ยแปลว่าแกะนั่นเองนะครับผม ไม่ใช่ cheap ที่แปลว่าถูกหรือว่าอะไรนะครับผม อันนั้นคนละ sheep กัน อันนั้นตัว C นะครับผม โอเค sheep shearing นะครับผม แปลว่าการถึงเวลาแล้วนะครับผมที่เราจะต้องมาตัดขนแกะกันนะโอเคไหมครับ วันนี้เราจะมาตัดขนแกะกันเพื่ออะไรล่ะ เพื่อเก็บรวบรวมนะผมขนแกะเนี่ยจากพวก เหล่าแกะนั่นเองนะผมก็ common sense เนาะก็คือเราไปตัดขนแกะมานะครับผมเราก็จะได้ขนแกะกลับมานั่นเองนะครับผมไม่รู้จะพูดทำไมเนาะโอเค กดโอเคไปเลยครับผม ตอนนี้ขณะที่เรา run ขณะที่มันวิ่งนะครับผมเราก็อ่าโอเค ก็ขณะที่โปรแกรมกำลัง run เนี่ยให้เราทำไงครับ เราต้องเดินไปที่แกะใช่ไหมครับผมแล้วก็ตัดขนแกะมันซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเรามีตัวบล็อกตัวใหม่เนี่ยซึ่งเอามาสามารถเป็นประกอบโปรแกรมได้เนี่ยก็คือการตัดขนแกะนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราก็ลองดูเลยครับผมโจทย์เนี่ยก็คือให้เราตัดขนแกะทั้งหมดใช่ไหมครับผมเพื่อที่เราจะได้ แกะ เอ้ย <laughs> ตัดขนจากแกะทั้งหมดนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ขนแกะมานั่นเองนะผมซึ่งแน่นอนว่าคราวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่อันเดียวเหมือนต้นไม้แล้วใช่ไหมครับคราวที่แล้วเนี่ยที่เป็นต้นไม้ที่สามารถเดินพุ่งเข้าไปแล้วก็ตัดหรือว่าเดินเข้าไปหาแกะแล้วก็จบใช่ไหมครับคราวนี้เราจะต้องเดินเข้าไปแล้วก็ต้องมาตัดอีกตัวหนึ่งด้วยใช่ไหมคราวนี้มันจะเป็นสองตัวแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่า มุมเอ่อตัวบนด้านบนของจอเราเนี่ยตรง workspace เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีข้อจำกัดด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าจริงๆเนี่ยมีข้อจำกัดตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วแต่ว่า พวกนั้นมันง่ายๆนะผมแค่เดินไปไม่กี่ทีเนี่ยเราก็สามารถทำ เงื่อนไขต่างๆเสร็จนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเงื่อนไขอยู่ที่ว่าเราจะต้องใช้เพียงแค่เจ็ดบล็อกนะครับผมเท่านั้นเองซึ่งตอนนี้เราใช้ไปแล้วบล็อกหนึ่งเนาะในการเริ่มโปรแกรมนะครับผมโอเค ก็ลองเดินไปข้างหน้าแกะดูนะครับผมตอนนี้เราหันหน้าไปทางนี้ใช่ไหมสตีฟหันหน้าไปทางนี้ปุ๊บเดินไปกี่บล็อกล่ะสองบล็อกใช่ไหมครับผม ก็ลองใส่ไปดู เสร็จแล้วไงต่อเดินไปสองบล็อกเราก็ลองตัดดูนะครับผมลองทำแค่นี้ดูก่อนนะครับผมแล้วลองกด run ดูว่าขณะที่ run เนี่ยมันเดินไปสองบล็อกแล้วมันก็ตัดขนแกะจริงไหมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่ออ่าโอเคกด run ดูเลยครับผม ชึบอ่า มันตัดขนแกะจริงไหมครับเมื่อกี้เหมือนทุบอะไรสักอย่างแต่ว่าคราวนี้เนี่ย คือเราได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่ามัน ไม่ได้ตามเงื่อนไขที่ต้องการเนาะในการตัดขนแกะทั้งหมดนั่นเองนะผมโอเคเรามาลองกันใหม่ดูครับผมว่าเราต้องเพิ่มคำสั่งอะไรไปบ้างนะครับผมคำสั่งก็คือต่อไปเนี่ยคือเราต้องตัดขนแกะอีกตัวหนึ่งให้ได้ใช่ไหมครับผมซึ่งแน่นอนว่าสตีฟเนี่ยเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมจะต้องเลี้ยวซึ่งแน่นอนว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาของสตีฟเนี่ยเราก็ต้องเดินไปแล้วก็ไปตัดขนแกะอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับผมโอเคซึ่งแน่นอนว่าจากการยืนตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเลี้ยวขวานั่นเองนะครับผม left แปลว่าซ้าย right แปลว่าขวานะครับผมโอเคดังนั้นเราก็เอาไปใส่เลยนะครับผมโอเค เสร็จแล้วก็ อ่า ให้มันเดินไปข้างหน้าเนาะหนึ่งเก้าใช่ไหมครับผมเพราะว่า หันขวามาปุ๊บเราก็เดินไปข้างหน้าหนึ่งเก้าเสร็จแล้วก็ตัดขนแกะเลยนะครับผมโอเคเราใช้เจ็ดบล็อกพอดีนะผมไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าอ่าลองกดดู ลั่น ชึบอ่าเราได้หนึ่งตัวแล้วหันขวาไปชึบตัด เรียบร้อยเห็นไหมครับผมเราก็ได้สองตัวแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยก็ใช้ทักษะนี้เหมือนกันเนาะอย่างที่บอกก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องรู้ว่า โปรแกรมทำงานอะไรโปรแกรมจะต้องทำงานอย่างไรนะผมเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะผมสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมเนาะวันนี้เราทำไปแค่สามตอนละกันนะครับสามอ่า mission นะผมสามภารกิจหลักเลยนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมัน generate code มาให้ด้วยนะผมซึ่งแน่นอนว่า คุณเนี่ยเขียนไปได้หกบรรทัดแล้วนะผมของการเขียนโค้ดซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นเขียนโค้ดเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดเราเคยเขียนโปรแกรมอย่างเช่นภาษา Java ภาษาอะไรมาเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยดีนะผมสำหรับการปิดโดยใช้ตัว semicolon นะผมในการปิดหนึ่งคำสั่งนั่นเองแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ต้องไปซีเรียสไปต้องไปหมายมากนะผมถ้าเกิดเรายังไม่เคยเขียนโปรแกรม แน่นอนเห็นไหมครับการเขียนโปรแกรมเนี่ยทักษะการเขียนโปรแกรมเนี่ยสามารถเริ่มได้นะผมจากเกมเล็กๆเกมหนึ่งซึ่งคราวนี้เนี่ยเราก็สามารถไปบอกผู้ใหญ่ในบ้านได้แล้วนะครับผมว่าเกมเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อเล่นอย่างเดียวแต่ว่าเราสามารถเล่นเพื่อที่จะได้ความรู้กับมันกลับมานะครับผม แล้วก็การเขียนโปรแกรมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเอาบอกตรงเลยนะผมสำหรับตัวผมเนี่ยก็เริ่มมาจากติดเกมนั่นแหละนะผมตอนประถมเนี่ยป หกเนี่ยติดเกมออนไลน์มากๆเลยนะครับแล้วก็ไปมาเนี่ยเอาไล่ตั้งแต่ตอนป สี่เดี๋ยวตอนนั้นติด Red Alert นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าติดไปติดมาเนี่ยอยากสร้างเกมอยากสร้างเว็บไซต์อยากสร้างอะไรเนี่ยจากแรงบันดาลใจจากพวกนี้แหละครับอย่างเช่นว่าเข้าเว็บทุกเว็บเนี่ยเข้าอย่างเว็บใหญ่ๆอย่างเช่นสนุกกระปุกหรือ Google หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เอเว็บไซต์มันสร้างยังไงเรามีคำถามกับตัวเองใช่ไหมครับว่ามันสร้างยังไงแน่นอนเดี๋ยวนี้ Search Engine นะผมไม่ว่า Bing หรือว่าตัว Google เนี่ย ช่วยเราได้เยอะนะครับเราสามารถ search เพื่อหาความรู้นะครับผมเพื่อสร้างสรรค์ผลงานดีๆได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ มีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะใต้วิดีโอได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าส่ง message มาหลังไมค์เนี่ยอาจจะตอบช้านิดหน่อยเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตัวมอนิเตอร์หรือว่าตัวดูตรงนั้นเยอะนะครับอาจจะช้านิดนึงเนาะก็แนะนำว่าผ่านทาง Channel ดีกว่าครับผมโอเคครับสวัสดีครับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ